ที่ไหนวะ เชี่ย ตอนนี้เรายังติดเกาะนะครับ ผมก็แบบตกจากเครื่องบินภูเก็ตอะ ดูดิทรายเต็มอะ ชิบหายแล้วเราต้องดิ้นรนว่ะตอนนี้ผมตกเกาะตากล้องนะ เดี๋ยวผมต้องหาก่อนต้องแบบหาพวกอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเงี้ย เฮ้ยเราเจอกระเป๋านะ ใครมาทิ้งตรงนี้วะ ที่มีโทรศัพท์ด้วย ไม่รู้แต่ว่าผมดูแล้วไม่มีสัญญาณนะชิบหายแล้วเราก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีว่ะ มีโทรศัพท์ power bank ของใครไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนแล้วกัน safety แล้วก็รองเท้าใครก็ไม่รู้เนี่ยโชคดีมากเลยว่ะมีรองเท้าอยู่ตรงเนี้ย ชิบหายละ เริ่มปวดท้องแล้วด้วยหิวข้าวเนี่ยเอาไงถ้าจะกล้องเราทำไงดีวะ ไม่มีคนเลยอ่ะแถวเนี้ย
ก็ต้อง ต้องไปหาในป่าแล้วล่ะ
เฮ้ย เหมือนตอนนี้เราเจอแบบอาหารแล้วนะของใครไม่รู้ผมขออนุญาตไป เอาตัวรอดก่อนนะครับ ก็ไม่รู้อ่ะก็คือน่าจะธรรมชาติแหละก็ มาแล้วเขาก็เหมือนมองมองผมนะแต่ผมไม่สนไง มันจะมีมดแล้วนะอ่าเราก็ต้องแบบ ไปตามนั่นแหละครับก็เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกินนะ ต้องสู้ชีวิตเดี๋ยวผมไปหาปลาในน้ำด้วย ก็ตามมีตามเกิดอ่ะน่าจะเป็นปลาตัวเล็กนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ มาหาปลาแถวนี้นะ คือผมต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อะวันเนี้ย ก่อนพระอาทิตย์ตกไม่งั้นเราจะหาไฟไม่ได้ผมไปหาปลาก่อนเฮ้ยเหมือนเราจะเจอหอยว่ะ เฮ้ยหินกัดไม่ใช่หอย เดี๋ยวผมต้องหาปลานะคือผมก็ไม่มีอุปกรณ์ด้วยอ่ะอาจจะต้องใช้มือนะ ผมขออนุญาตไปลึกๆนะ คือถ้าผมล้มนี่ไงพอเลย ผมว่ามันไม่คงไม่เหมาะกับผมอ่ะ ผมต้องหาบนชายฝั่งดีกว่าเพราะตอนนี้ผมเริ่มมีปัญหาแล้ว เกงกูเนี่ย เย้ย ชีวิตแม่ง ต้องต้องมาหาแถวๆนี้นะน้ำอ่ะหาพวกปลาพวกหอยอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผมลงไปเมื่อกี้ไม่น่ามีแน่ๆ คือตอนนี้ผมอยู่คนเดียวด้วยคือผมต้องหาหอยกินให้ได้เอ๊ะนี่เหมือนผมเจอหอยแล้วนะ กินได้ไหม เอ้าไม่ใช่หอย หินเนี่ย ไม่ใช่ผมโดนหลอกว่ะ นี่ เอ๊ะไอ้นี่หอยไหมวะ ดูว่าหอยไหมเนี่ย
การลังไอ้สัตว์
ฮะ
การลังไอ้สัตว์
เอาปลากระลังเหรอไม่ใช่ว่ะ ฮะ ไม่รู้อะ ตอนนี้เราต้องแบบ เหมือนเราได้ข้อมูลข่าวสารนะแบบว่าเหมือนมีคนอยู่บนเกาะนี้นะ ผมว่าถ้าผมอยู่นี่ต้องจะเจอต้องน่าจะเจอคนสักคนอ่ะขอความช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ย ใช่ เหมือนผมเจอหลอดนะแสดงว่าถ้ามีหลอดเนี้ยต้องมีคนอยู่เอ้ยเริ่มเหมือนผมเจอบุหรี่ด้วย เนี่ย แสดงว่าบนเกาะนี้ต้องมีคนอยู่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่หอยเนี่ยผมก็จะกินนะแต่มันแบบกินไม่ได้อะใช่ไหมยี
ถูก
แล้วเราจะเอาไงต่อดีวะ ฮะ
หาของกิน
เราอยู่บนเกาะไงเราติดเกาะเราหากินไม่ได้ตังก็ไม่มี
อืม
เอาไงดีวะ พระอาทิตย์ก็จะตกละเฮ้ยเหมือนเราเจอคนว่ะ เฮ้ยเหมือนเราเจอชาวประมงแล้วนะ อยู่นู่นน่ะ เราน่าจะขอความช่วยเหลือเขาได้นะ เอาไงดีวะ เราจะว่ายไปไหม ฮะ
ว่าดิ
ไม่ได้ว่ะ คือถ้าว่ายเราก็จมอ่ะ เราต้องไปขอความช่วยเหลือจากเขานะ เราจะได้ปลอดภัยอ่ะเราจะได้แบบ อืมรอดชีวิตวันเนี้ยเฮ้ยแต่ผมเจอน้ำมะพร้าวใครวะ เนี่ย ผมมีคนอยู่บนเกาะนะใช่ไหม
อืม
ผมใครไม่รู้อ่ะแต่คือถ้าผมไปหยิบผมน่าอาจจะอาจจะมีโดนแบบ feedback อ่ะ อัปเปอร์คัตหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะของใครอ่ะ ผมผมขอแบบดูเฉยๆแล้วกันก็คือเป็นหลักฐานนะว่ามีคนอยู่ที่นี่ จบ เหมือนตอนนี้ผมเจอสาหร่ายเทมปุระนะ สาหร่ายไหมวะ
กินได้นะ
นี่ดูสาหร่ายหรือเปล่านะ
กินได้นะเนี่ย
แต่ผมน่าจะไม่กินผมชอบกินเนื้อผมไม่ชอบกินพวกผักไง
แล้วคุณอยู่ในป่าคุณจะเลือกได้ยังไง
เออแต่ว่ากินไม่ได้แล้วกันผมไม่ชอบกินพวกเนี้ยมันกินไม่อิ่มด้วย เดี๋ยวเราไป ขอความช่วยเหลือจากคนดีกว่าผมว่าต้องมีชาวเกาะเจ้าของเกาะเนี่ยสักคนอะ ตอนนี้ผมหมดหนทางละ เฮ้ย ผมเจอตัวอีเมกเลยไอ้สัตว์บังเอิญจัดนั่นน่ะ เราต้องไปใช่ปะใช่คุณยี เฮ้ยไม่ได้เจอกันนานอ่ะ คุณมาช่วยผมใช่ไหมเนี่ย ฮะ
มาช่วยอะไร
เอาผมติดเกาะไง
อ๋อครับครับใช่
โอ้โหคุณมาจากไหนเนี่ยพายเรือมาไกลๆวะเนี่ย
เนี่ยผมมาจากฝั่งโน้น
อ๋อนี่คือคือคุณเป็นเจ้าของเกาะใช่ไหม
ผม ใช่ครับ คุณ
โอ้
หลงทางอะไรบอกผมได้
แล้วทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็คุณโทรหาหาผมไง
ที่มีโทรศัพท์ด้วย ไม่รู้แต่ว่าผมดูแล้วไม่มีสัญญาณนะหายแล้วเราก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีว่ะอ๋อ โอเคครับโอ้โชคดีมากเราเจอเจ้าของเกาะแล้วครับก็คือวันนี้ผมรอดละ เอ้ยเจ้าของเกาะเดี๋ยวพาผมไปกินข้าวด้วยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
อ่าไหนไปใกล้ๆนะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
โอเคครับคือเขาบอกปาเดบาเดนี่คือสนามนะปาเดนะคือเป็นโค้ชเราเขาเป็นลูกครึ่งครับคนนี้ ลูกครึ่งอิสราเอลใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ลูกครึ่งปาเลสไตน์ครับ โอเคครับก็จบแล้วครับเขารอดแล้ววันนี้คือ ไม่มีคนอ่ะ เครื่องบินกูตกแน่ๆอ่ะวันเนี้ย คือผมต้องขอความช่วยเหลือนะไม่รู้จะมีเครื่องบินผ่านหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนเราได้ยินเสียงเครื่องบินนะ เฮีย ไอสัตว์ไม่เห็นไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนี้สัตว์ คือตอนนี้ผมติดเกาะนะคือผมต้องตามหาเครื่องบินที่แบบ ผมขึ้นมาแล้วผมตกผมต้องกลับขึ้นไปให้ได้อะแล้วเนี่ย แล้วเหมือนผมได้ยินเสียงเครื่องบินแล้วนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะแต่ผมได้ยินเสียงแล้วตอนเนี้ยคือถ้ามัน ตกมาคือผมน่าจะตายนะ เฮ้ย